ไปใช่ไหมพี่
อ่าจะจะกลับกล้องก็ได้หรือว่าจะไอ้นี้มาก็ได้โอเค
มันกลับยังไงอะพี่กลับกล้องอะ
อ่ามันต้องไปเลื่อนที่ setting อ่ะ เดี๋ยวเอาเอาแบบนี้ก่อนก็ได้พี่แบบนี้ก่อนเออ
setting โอเค
คือเลื่อนไปที่
โอเคได้ได้ได้ครับ
อ่าแบบนี้ก่อนก็ได้โอเคค่ะคุณผู้ชม
ครับพี่
The Reporter คะเรากลับไปที่จังหวัดนราธิวาสนะคะตอนนี้หลายอำเภอในจังหวัดนราธิวาสที่เกิดน้ำท่วมนะคะโดยจากพื้นที่ต้นน้ำนะคะมาตอนนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะน้ำก็เริ่มเข้าท่วมหลายพื้นที่แล้วนะคะคุณมามาซาบีนะคะจะช่วยเราติดตามสถานการณ์ค่ะบรีคะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานยักษ์กังจะเข้าเมืองนราธิวาสครับพี่
ค่ะที่เห็นนี่เป็นเป็นมันอ่าคือคือน้ำมันเพิ่งเริ่มขึ้นหรือว่ายังไงคะบี
อ่าฮะ เอ่อน้ำเนี่ยตรงนี้ วันนี้ผมว่าน้ำขึ้นประมาณหนึ่งเมตรจากเอ่อจากถนนนะพี่นะมันจะมีตามที่เห็นภาพเนี่ย ที่แรงเอ่ออะไรนะที่มีเครื่องยนต์กำลังสูบน้ำอยู่นะตอนนั้นอ่ะตอนตอนประมาณเก้าโมงเนี่ย น้ำอยู่ประมาณเอ่อ เอ่ออยู่จากจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรน่ะจากจากที่กั้นน่ะตอนนี้ สังเกตว่าที่กั้นเนี่ยเอ่อจมจมกำลังกำลังจมไปแล้วอ่ะพี่ แล้วดูที่เครื่องสูบน้ำตอนนี้ก็กำลังจะจมอยู่เหมือนกันใต้สะพานนี้ก็
ค่ะ
เรือก็น่าจะผ่านผ่านไปไม่ได้แล้ว อ่าเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปบนสะพานนะพี่
โอ้ อ่าซึ่งคุณผู้ชมคะที่นราธิวาสตอนนี้ในส่วนพื้นที่ตรงนี้ที่เมืองนี่ก็ผลกระทบจากแม่น้ำโกลกนะคะใช่ไหมคะบี
อันนี้อันนี้
มันจะมี
อีกเส้นหนึ่งอะพี่เป็นเป็นแม่น้ำยักษ์กังอะพี่เป็นแม่น้ำยักษ์กังซึ่ง
ฝั่งนี้ แม่น้ำยากังด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ซึ่ง
อ๋อ
เอ่อจะเป็นเป็นอีกสายหนึ่งจากแม่น้ำสุไหงโกลก
ค่ะ
อันนี้ก็จะจะเป็น สภาพ
อือฮึ
บนสะพานครับพี่
ค่ะ
ครับสะพานบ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 นสะพาน ตอนนี้
อ๋อข้ามข้ามตลิ่งไปข้ามข้ามเขาเรียกอะไรนะคะ
ครับนี่ก็
ข้ามพนังกั้นน้ำ
ปกติก็จะมีกำแพง ปกติก็จะมีกำแพงกั้นกั้นน้ำอยู่แต่ตอนนี้ก็
อ่า
มันพ้นไปแล้ว
โอ้
เครื่องสูบน้ำก็ตอนนี้เอาไม่อยู่แล้ว
ซึ่งก็เข้าท่วม อ่า แสดงว่าตอนนี้นราธิวาสเนี่ยทุกแม่น้ำเลยที่ได้รับผลกระทบใช่ไหมเพราะว่าทั้งแม่น้ำโกลกนี่แม่น้ำ
อ่าฮะ ครับ ใช่ครับ
ยะกลางมาแม่น้ำสายบุรี
ครับ เราเจอวัยรุ่นไปไหนกำลัง
อ้าว
ดูน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่ไม่ได้ดูน้ำจะกลับบ้านจะกลับญาติ
จะกลับบ้านอยู่กับพี่แยมอยู่
อ่า
สวัสดีครับ
สดกับพี่ยามอยู่ เออ
บ้านผมอยู่ตันหยงมัดไงแล้วตอนเนี้ย
ไปไปไปที่ไหนกันมา
อ่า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 รายงานสถานการณ์
คือว่าบ้านเยียอยู่ตันหยงมัดครับแล้วก็ตอนเนี้ยโทรหาแม่ไม่ได้
นิดนึง
ใช่เขาบอกว่าน้ำอะท่วมหลังคาเลยตอนนี้บ้านนี้ท่วมหลังคาแล้วอยู่บางโซ
ก็อืม อืมอืมอืม
อืมก็เลย
บ้านยีอยู่ตรงไหนนะ
อยู่บางสโตครับตันหยงมัด
ตันยงมัดดิโอ้
ห่างจากเอ่อนราธิวาสกี่กิโล
ประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือลำพูก็ไปไม่ได้แล้วคือตอนนี้คือปกติอะลำพูอ่ะมันก็ท่วมก็จริงแต่ทีเนี้ยเขาอ่ะไม่ใช่แค่อพยพไปอยู่บนถนนแล้วคือมันต้องอพยพในเมืองแล้วอ่ะเพราะว่าปกติเขาอพยพอ่าบนถนนที่อยู่หน้าบ้านเขาใช่ไหม
อืม
แต่ทีเนี้ยมันอพยพตรงนั้นไม่ได้แล้ว
อืมอืม
มันท่วมหมดแล้วอะไร
อืม
ก็เลย
เขาบอกว่า จากจุดไปเริ่มแต่ที่ เลยอ่ะ
คือน้ำจากบนเขานี่ไหลลงเรื่อยๆจนอย่างเงี้ยที่เราแงะตันหยงมัดเนี่ยเห็นว่าเออมันท่วมมิดมิดหลังคาเลยใช่ไหมเอ่อ
อืม
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ที่ตันหยงมัดก็เห็น
ที่บ้านก็ แล้ว
อืม ตอนนี้เราคิด
แล้วติดต่อคนที่บ้านไม่ได้เลยเหรอยี
ไม่ได้
มันสัญญาณอะไรเงี้ยมันมันตัดแล้วอ่ะ เหมือนเมื่อกี้เขาก็ตัดไฟเนาะ
ใช่
ใช่
ตัดขาดจากโลกภายนอกเลยค่ะตอนนี้
อืม
ไปไม่ได้แล้ว
อันนี้น่าจะน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบหลายปีเลยไหม
แล้ว
ตั้งแต่เกิดมาเลยเห็น
อีแก๊ป
คือ
ด้วยบอก
เออใช่คือผู้ใหญ่ที่เขาเกิดมาเจ็ดสิบปีอย่างเงี้ยก็ไม่เคยนะ
ใช่
อืม
อืม
ปกติเราจะเห็นแต่ฝั่งฝั่งโกลกแต่ว่าครั้งเนี้ยฝั่งตั้งแต่เอ่อสุขีรินรือสอระแงะตอนนี้รามันนี่เห็นว่าติดอยู่บนหลังคา
ใช่ใช่แล้วนะ
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมาเร็วมาก
ไม่ทันนะ
อืม
อืม ตอนตอนนี้ตอนนี้เรามีผู้บริจาคเรือให้แล้วแต่ตอนนี้ปัญหาคือ
เออ
เอาไปไม่ได้
เราไม่มีรถ
รถขน
เทรลเลอร์เพื่อจะขน
อ๋อ
อ่าฮะ
รถสิบล้อสู้ไปไม่ได้เลยแบใช่
เหรอ เราจะทำไงดีถ้าสมมติว่า
ใช่มันต้อง
มันติดตรงที่ติดตรงไหน
ถ้าเรามี เรามีเรามีเรือแล้ว
ลำพู
มันติดตรงที่ไอ้เขากงอ่ะวัดเขากงอ่ะ
อ๋อ
อืมแต่แต่ถ้ามีเรือนี่เข้าไปได้ไหมไปช่วยเหลือคนกันเนี่ย
อ่าตรงนั้นก็ดี ไปช่วยได้ถ้ามีเรือไปช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าเรือต้อง
มีรถมีเรือยนต์ ท้องแบนแต่ตอนนี้เราเอาเรือจากเมืองนราธิวาสเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ไม่ได้เราต้องหารถเทรลเลอร์ขน
อ๋อ
อ๋อ
ขนเรือตอนนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าพวกเรา
ไปขนเรือ
อ๋อถ้าถ้า
ที่ฟังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ถ้าใครมี
เทเลอร์
รถเทรลเลอร์เพื่อที่จะขนเรือจากเมืองนราธิวาสไปที่จุดที่เราจะเอา เรือลงแล้วก็ไปช่วยชาวบ้านอย่างอย่างที่บ้าน บ้านแม่ยีอะไรประมาณนี้ก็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 ได้นะอ่าเราเราจะ
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อก็ได้เลยใช่ไหม อ๋อ
สามารถเข้าไปช่วยได้หรือว่าใครที่มีเรือตอนนี้เนี่ยก็เราก็อยากจะระดมเนาะ
อืม
เราจะระดมชาวบ้านที่เข้าไปเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านอย่างที่ยีบอกตอนนี้เนี่ยชาวบ้านถูกตัดขาดจากไฟจากอินเทอร์เน็ตทุกอย่างแล้ว
ใช่แล้วก็ ที่รายงานมาก็คือแถวข้างบ้านอ่ะจะมีแบบไม่ทันเนาะแม่เขาอ่ะพลัดไปเลยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้อัปเดตยังไงเพราะว่ายังไม่ได้ไม่อัปเดตเลย
อืม อ๋อ อ๋อคือถูกน้ำพัด
ถูกน้ำ
น้ำ
ไป
น้ำมันแรงมาก
น้ำน้ำพัดไปเลยอะค่ะ
อื ม
ใช่ ลูกอ่ะเด็กๆอ่ะต้องไปอยู่ในกะละมังอ่ะเด็กแอะอ่ะน้องแอะอ่ะ
ต้องต้องลอยอ่ะ
พูดดังเลย
อ๋อใช่ใช่
พูดดังๆเลยพูดดังๆเลย
อ่าพูดได้ดังเลย
คือน้องแอะอะเหมือนเหมือนบางบ้านนะคะเบบีอ่ะเขาก็ต้องเอาใส่ลงไปในในกล่องอ่ะเพื่อที่จะให้เด็กอ่ะลอยแล้วแม่ก็ไปอยู่บนตู้บนอะไรอย่างเงี้ย
เบบีอ่ะ
คือขนาดนั้นเลยอ่ะ อืม หนักมาก
หนักแล้วก็เร็วไม่ทันตั้งตั้งตัวเนาะ
ใช่
ไม่ลดด้วย
ไม่ลดเพิ่มเพิ่มตลอดเลยค่ะนี่ ลำพูนี่คือกำลังเพิ่มกำลังเพิ่มเลยนะ
แล้วน้ำก็น่าจะไหลลงไปตามเส้นทางน้ำพื้นที่ที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยทั้งเมืองนราธิวาสหรือแม้กระทั่งเส้นสายบุรีที่อำเภอสายบุรีก็น่าจะน้ำน่าจะเยอะต้องเตรียมรับมือแหละเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ในเมืองในเมืองผมว่าต้องเตรียมแล้วแหละเห็นเขาพูดว่าก็มีสิทธิ์เข้าในเมือง
อืมเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูจากอ่าสถานการณ์ที่สะพานยักษ์กังนี่ก็ก็เป็นสายหนึ่งที่จะเข้าสู่ในตัวเมือง ครับพี่
พี่จำได้ละพี่จำได้แล้วแม่น้ำเนี้ยคือจุดที่จะต้องแบบเฝ้าเฝ้าเฝ้าระวังน้ำที่จะเข้าในเขตเมืองนราธิวาสแล้วเดี๋ยวถ้าน้ำฝั่งโกลกฝั่งอะไรต่างๆมานี่คงคงต้องเตรียมรับมือกันละแล้วเดี๋ยวยีจะจะเข้าไปตันหยงมัดได้เหรอ
ใช่ครับพี่ ใช่ใช่
จะเข้าไปทางไหนอ่ะ
ก็ ก็ไม่แน่ใจพี่ถ้าสมมุติว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าผมเดาตอนนี้ก็คือ เราอาจจะลงที่ลำพู แล้วก็เลาะเลาะเลาะเข้าไปที่ตังหยงมัดนี่ผมไม่รู้ว่าแต่เราต้องใช้พลขับที่เชี่ยวชาญพอที่พอจะขับเรือที่แบบเอ่อ ในสถานการณ์ที่แบบ adventure แบบนี้อ่ะพี่ ไม่ได้ยินเสียงครับพี่เสียงหายครับพี่เสียงหาย ฮัลโหล ฮัลโหลพี่เสียงหายครับ
เขาบอกว่า ต้องเรือเท่านั้น
ฮัลโหลพี่เสียงหายครับ
เป็นห่วง สัญญาไม่ได้แต่ติดต่อน้องมาได้แล้วว่าแม่แยกกับ ไอ้แม่แยก
ใช้เรือดิ ใช้เทรลเหรอ
อ๋อ
ติดติด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นนั่นหน่อยไหมปัญหาอะไรเงี้ยจะได้แบบผมอาจจะไปลงไงจะได้นั้น
ฮัลโหลพี่
เบบีไม่อยู่ เบบีไปปั่น เอาเอาได้ได้เดี๋ยวงั้นกดติดต่อเบบี
ไม่มีเรือแต่ก็ไม่
อ๋อโอเค
รีบรีบ
สัญญาณเน็ตหายครับพี่
มาแล้ว อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าโอเคโอเคครับพี่
โอเค
ครับ
เด็กอย่างนี้เขาตอนนี้คือเขาเขาประกาศอะไรยังไงแจ้งเตือนอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือ จุดประสานงาน
ผมก็ไม่ได้ติดตามเอ่อเพจ เพจเพจเอ่อ Rescue หรือว่าเพจช่วยเหลืออยู่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เราเราประสานโดยตรงกับเอ่อผู้ประสบภัยอย่างอย่างที่ เอ่อระเสาะหมู่สี่ของตำบลระเสาะนี่ก็ก็เข้ามา inbox มาเมื่อกี้ว่าที่บ้านเขาก็ต้องการความช่วยเหลือด่วนเหมือนกันผมก็ยังไม่ได้ตอบ เลยเนาะก็
อืม
เอ่อพอดีบังเอิญเจอกับยีวัยรุ่นไปไหนซึ่งกำลังจะเข้าไปช่วยเหลือแม่ก็ขาดการติดต่อกับแม่เหมือนกันเพราะว่าเข้าไม่ได้เพราะว่าจุดจุดลำพูนั้นเป็นจุดเชื่อมที่จะเข้าไปเส้นทางของตันหยงมัดสุไหงปาดีจอยร้องอะไรพวกนี้ครับพี่
อืมอืม อ๋อก็คือตรงนั้นถ้าตกตัดขาดแล้วถ้าเข้าไม่ได้ก็จะเข้าไปฝั่งด้านใน
ครับ
เอ่อจอไอร้องสุไหงปาดีตันหยงมัดนี่ยาก
ก็ ก็ก็ต้องใช้เรืออย่างเดียวนั่นแหละเรือก็ก็ต้องใช้พลขับที่ที่มีความเชี่ยวชาญพออะพี่ ถ้าจะเข้าไปเนาะ
อืม
เออ
อืมอืม เอออาจจะต้องเดี๋ยวต้องดูอัปเดตสถานการณ์กันเรื่อยๆถ้าบีเอ่อต้องตอนนี้ตอนนี้ก็ตรงที่สะพานนี้ หาเรือที่จะลงใช่ไหม
อ่าฮะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งของสะพานยักษ์กังอ่ะพี่ตอนนี้
ค่ะ
ก็อันนี้ฝั่งที่จะ ไปสู่แม่น้ำบางนาราครับพี่
ก็คือที่จะเข้าเมือง
ตรงนี้ อันนี้ อันนี้ก็ลงสู่ไปทะเลเลย
ค่ะค่ะ
ลงลงทะเลนราธิวาสอ่ะก็ น้ำก็เชี่ยวพอสมควรอ่ะ
น้ำจากยะรังนี่ก็มาจากทางข้างบนเขาเหมือนกันใช่ไหมมาจากฝั่ง
ครับครับจะบนบนบนเขาเหมือนกัน
ด้านบน
น่าจะมาจากเอ่อ ตังหยุนมัดยี่งออะไรพวกนี้ครับพี่ เออ อันนี้ก็ ก็จะพ้นตลิ่งฝั่งนี้ อีกอีกไม่กี่ อีกไม่กี่เซนอ่ะพี่
ทีนี้เขตเขตเมืองนี่ก็ต้องเตรียมรับมือแล้วแหละน้ำเยอะขนาดนี้เนาะแล้วข้างบนก็ยังมี
เออ ครับพี่
ท่วมอยู่ตรงแถวลือสอตันหยงมัดอะไรเรื่องเยอะแยะเลยอ่ะ
อ่าฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าติดต่อได้เนี่ยผม
อ่ะอ่ะ
จะให้พี่ลองไลฟ์สดไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดกับ กับกับน้องที่อยู่หมู่สี่ตำบลเดือเสาะนะพี่นะเดี๋ยวผมให้ลิงก์กับพี่เดี๋ยวติดต่อไปว่า
ได้ได้ได้ ได้ได้
ให้ให้น้องถ้าถ้าสัญญาณเน็ตเอ่อแรงพอเดี๋ยวจะให้น้องไลฟ์กับพี่อ่ะ
ได้ได้ได้บี
โอเค
แต่ไงก็ก็ลองเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์กันเดี๋ยวพี่อยู่ระหว่างเดินทาง
โอเค
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะฝากบอกยีขอให้แม่ปลอดภัยนะ
โอเคครับ ครับ
ขอให้ติดต่อแม่ให้ได้
ครับพี่ ก็ ยีกำลังประสานกับกับ อะไรอยู่ ก็โอเคเนาะโอเค
อ่าอ่าอ่าโอเคจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวอัปเดตกัน
โอเคครับพี่ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับพี่
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็อัปเดตสถานการณ์นะคะที่เอ่อ จังหวัดนราธิวาสนี้อำเภอเมืองนะคะอยู่ปลายน้ำแล้วน้ำก็เอ่อค่อนข้างที่จะเอ่อขึ้นมาเร็วอยู่นะคะเอ่อหลายพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสตอนนี้น้ำท่วมหนักนะคะน่าในรอบ ห้าสิบหกสิบ ปีเลยด้วยซ้ำนะคะในบางอำเภอบางหมู่บ้านไม่เคยท่วมมาหลายสิบปีแล้วแต่ครั้งนี้น้ำท่วมสูงนะมิดหลังคาและตอนนี้กำลัง ท่วมมาตามเส้นทางน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นแม่น้ำโกลกแม่น้ำยะรัง ยะกลางนี่นะคะแม่น้ำ สายบุรีค่ะแล้วก็เหมือนถึงที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาตามเส้นทางน้ำแม่น้ำสายบุรีก็กำลังมีน้ำท่วมสูงอย่างหนักนะคะก็ยังไงเดี๋ยวติดตามสถานการณ์กันสวัสดีค่ะ